ทหารบกเดินทางไปตรวจเยี่ยมทางการส่งกำลังบำรุงหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่สองประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ การปฏิบัติงานด้านสายการส่งกำลังบำรุงของกองทัพภาคที่สองมีความสำคัญต่อภารกิจด้านต่างๆของกองทัพบกทั้งในยามปกติและยามสงครามตลอดงานช่วยเหลือประชาชนรวมทั้งงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลและผู้บัญชาการทหารบกในวันนี้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเดินทางไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานด้านสายการส่งกำลังบำรุงของกองทัพภาคที่สองที่กองบัญชาการช่วยรบที่สองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นหน่วยส่งกำลังบำรุงของกองทัพภาคที่สองโดยมีพลโทธวัฒน์สุขปลั่งแม่ทัพภาคที่สองให้การต้อนรับสำหรับกองบัญชาการช่วยรบที่สองได้พัฒนาระบบส่งกำลังบำรุงอัตโนมัติมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปัจจุบันสามารถใช้ระบบการส่งกำลังสิ่งอุปกรณ์ประเภทสองและสี่และสิ่งอุปกรณ์ประเภทที่สามในรูปแบบ One Stop Service ให้กับหน่วยรับการสนับสนุนหน่วยในพื้นที่กองทัพภาคที่สองโดยใช้ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ได้อย่างสมบูรณ์แล้วปัจจุบันมณฑลทหารบกในพื้นที่กองทัพภาคที่สองได้มีการติดตั้งระบบส่งกำลังบำรุงอัตโนมัติครบแล้วทุกหน่วยค่ะ และเพื่อเป็นการปลูกฝังค่านิยมความเป็นไทยตามหลักค่านิยม